สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ผมก็จะนำราคายางพาราประจำวันนี้ว่าจะมีราคาขึ้นลงหรือว่าทรงตัวอย่างไรนั่นเองครับผมอันดับแรกเราก็มาดูกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นั่นเองครับประจำวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2564 วันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 62 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับวันนี้ไม่ปรับตัวเพิ่มและก็ไม่ลดลงเพราะว่าทรงตัวเท่าเมื่อวานนี้นี่เองครับไปดูราคายางชนิดอื่นกันบ้างนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางจะอยู่ที่ 61 บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางจะอยู่ที่ 63 บาท 18 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับและสุดท้ายก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ท่านถึงจะได้ราคานี้นะครับก็คือราคากลางจะอยู่ที่ 47 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับก็คือทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนี้นี่เองครับสำหรับราคายางก้อนถ้วยนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมราคายางพาราของต่างประเทศกันบ้างนะครับว่าจะมีราคาเปิดตัวมาอย่างไรนั่นเองครับและก็ ชนิดอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมและก็รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง